อ่าขณะนี้นะครับ นักเรียนก็มาทดสอบ <laughs> ระบบ เอ ไอ ทิ้งขยะเรานะครับ ชนิดที่ว่า เข้าแถวกันทิ้งขยะเลยนะครับเนี่ย ขวดมันต้องเป็นสีเหลืองลูก ขวดต้องเป็นสีเหลืองครับ ให้สีเหลืองมันเปิดลูก เออ โอเค ถูกต้อง เดี๋ยวรอทีละคนลูก นี่ก็เป็นการฝึกวินัยให้นักเรียนนะครับ ทิ้งขยะแยกขยะเป็นที่โดยใช้ เอ ไอ นะครับ มาเป็นตัวช่วย เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับนะ ที่ตั้งอยู่ข้างๆกันนะก็เป็นเครื่องให้อาหารไก่อัตโนมัตินะครับ เป็นนวัตกรรมที่ที่ผมนะครับ คิดค้นขึ้นนะครับ นะด้วยตัวเองครับ นะ อันนี้ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับ แสงอาทิตย์นะครับ ได้รับความสนใจจากนักเรียนนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ